องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับอุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยา ผลักดันและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ และสงวนรักษาธรรมชาติอย่างยั่งยืน ผ่านการสตัฟสัตว์สมัยใหม่แบบ Taxidermy ชุบชีวิตซากสัตว์ให้คงสภาพเหมือนยังมีชีวิตในอิริยาบถที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด หวังสร้างประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพให้แก่ประชาชนทั่วไปดร.ชนินทร์ วรรณวิจิตร รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช กล่าวว่า อพวช เป็นหน่วยงานซึ่งมีหน้าที่ในการสร้างความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์ โดยมีศูนย์บริหารคลังตัวอย่างทางธรรมชาติวิทยาและสตัฟสัตว์ที่มีความพร้อมทั้งองค์ความรู้ เจ้าหน้าที่ สถานที่ และคลังวัสดุตัวอย่างที่สมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมามีโครงการความร่วมมือที่ได้ทำร่วมกับอุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยา โดยการนำสัตว์ที่เสียชีวิตแล้วมาให้อพวช สตาฟเพื่อนำไปจัดแสดงนิทรรศการ เป็นการส่งเสริมและสร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ รวมทั้งช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนของสังคมต่อไปในอนาคต
ในเรื่องของการความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนนะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่เราเห็นด้านหลังผมเนี่ยนะครับทั้งสองท่านเนี่ยนะครับก็คือเป็นความร่วมมือแรกนะครับก็คือเรื่องของการที่เราทำสตาฟของม้าลายตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นถือได้ว่าเป็นชิ้นเอกชิ้นหนึ่งนะครับที่เรามีความร่วมมือตรงนี้กัน นะครับก็หวังว่าความร่วมมือนี้มันจะยืนยาวต่อไปข้างหน้าแล้วก็ขณะเดียวกันผมคิดว่าตรงนี้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการในการเรียนรู้แล้วก็ทำเราทำเพื่อสังคมนะครับทำเพื่อสังคมเพราะว่าตรงนี้ครับเรายังมีอีกยาวนานเพราะว่าคุณส่วนเองเนี่ยนะครับก็มีความตั้งใจไว้ว่าตรงนี้ครับ นะครับเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างไว้ให้คู่กับประเทศไทยของเรานะครับต่อไปข้างหน้าด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับว่าเราเองเห็นได้ว่าเรายังมีภาคเอกชนที่ดีๆอย่างนี้ครับก็คือเป็นมีความตั้งใจนะครับในการสิ่งที่จะนำเอานะครับสิ่งที่มีอยู่นะครับออกมาคงไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของความเป็นธุรกิจนะครับแต่เรากำลังมองถึงเรื่องของการให้องค์ความรู้ให้โอกาสนะครับให้สิ่งที่เป็นการสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเยาวชนต่อไปข้างหน้าอีกผมว่าอีกยาวนานทีเดียวครับนะครับถึงแม้พวกเราจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตามเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้ยังยังคงอยู่คู่กับประเทศชาติเราต่อไป
ด้านนายส่วนพนมวัฒนากุลประธานบริษัทอุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยาจำกัดกล่าวว่า อุทยานหินล้านปีพร้อมผนึกกำลังกับอพวช ในการร่วมกันสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่มุ่งส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสร้างการเรียนรู้ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมสังคม ให้เห็นคุณค่าความสำคัญของระบบนิเวศวิทยาที่มีต่อการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ อพวช ได้ดำเนินการสตัฟม้าลาย ที่ได้มาจากอุทยานหินล้านปี ซึ่งปัจจุบันนำมาจัดแสดงที่อุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยา เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้กันอย่างใกล้ชิด และล่าสุดได้รับซากสัตว์จากทางอุทยานหินล้านปี มาดำเนินการอีกอาทิจระเข้น้ำเค็มขนาด สี่ เมตรจำนวน หนึ่ง ตัว จระเข้ลูกผสมน้ำเค็มขนาด สองจุดห้า เมตรจำนวน หนึ่ง ตัว เพื่อนำมาสตัฟซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ ถ้าแล้วเสร็จจะดำเนินการส่งกลับไปเพื่อจัดแสดงต่อที่อุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยาต่อไป